สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้รับชมและผู้ติดตามเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้อยก็อยู่ที่เต็นท์กิจพิโลกนะคะ เป็นเต็นท์ขายสิบล้อมือสองเนาะ เดี๋ยววันนี้น้อยจะมาอัปเดตรถที่เต็นท์นะคะ ว่าตอนนี้มีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของรถแต่ละคันเป็นยังไง เดี๋ยวน้อยจะพาไปอัปเดตกันนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเต็นท์ของเราตั้งอยู่กับติดกับถนนใหญ่นะคะ รถผ่านไปผ่านมาก็จะทำให้มีเสียงแทรกเสียงรบกวนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องไปดูกองทัพของเรากันนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตากองทัพของเราที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวน้อยจะพยายามอัปเดตให้ได้ครบทุกคันนะคะ แล้วก็ถ้าคันไหนทำคลิปไม่ทันก็อาจจะไปขึ้นเป็นคลิปที่สองเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูคันนี้คันแรกก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ISUZU DECA FXZ สามหกศูนย์ ปี ห้าแปด นะคะ รถสวยมากนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิม หัวเดิมนะคะ เห็นหัวขาวๆสวยๆอย่างนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ เป็นช่างศูนย์ออกมาขัดสีหัวให้เนาะ ไม่ได้ทำสีนะคะ แม่ลูกกระบะดั้มสามมิตรนะคะ เป็นกระบะสี่ไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆกันค่ะ นะคะ คัสซีสวยนะคะ รับประกันคัสซีไม่มีหักไม่มีดามนะคะ มีแถมท่อเสียให้ด้วย <laughs> ยางนะคะ สิบเอ็ด อาร์ แม่ลูกใหม่ทุกเส้นนะคะ ใหม่ทุกเส้น อันนี้ตัวลูกนะคะ สวย ตัวนี้ราคาเราตั้งไว้ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ถามว่าลดได้ไหม ต่อรองได้ไหม ก็ดูรถแล้วชอบนะคะ เรื่องราคาก็ต่อรองได้นะคะ ตอนนี้ที่เราถ่ายนี่คือตอนเย็นนะคะ ไม่มีแดดแล้วนะคะ ความสวยสดของรถนี่คือยังขึ้นกล้องอยู่เลยนะ คัดซีก็สวยนะคะ แม่ลูก ค่ะ ตอนนี้สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากมาดูรถนะคะ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้นะคะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ เส้นเลี่ยงเมืองออกไปสุโขทัยนะคะ ห่างจากสะพานบายพาส มาประมาณ สี่ห้า โลนะคะ ประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สดหรือผ่อนก็ได้ เรามีทั้ง ไฟแนนซ์ที่ ตรวจเครดิตแล้วก็ไม่ตรวจเครดิตนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใน step ไหนก็คือสามารถจัดให้ได้เหมือนกันนะคะ ดูคัสซีนะคะ ดูรอบๆ ยังใหม่ แดดใกล้จะหมดแล้วแหละ เริ่มจะมืดๆละ อ่า อันนี้ตัวลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องกันนะคะ เครื่องสดมากนะคะ ปีห้าแปด เครื่องยังสดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันนะคะ ชุบ อันนี้นะคะ ภายใน แสงเริ่มจะหมดแล้วเนาะ ก็จะ ได้ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ หรือว่า อ่า วิดีโอคอลมาสดๆเลยนะคะ อยากเห็นจุดไหนนะคะ ดูไมค์นะคะ ไมค์สามแสนห้านะคะ ISUZU DECA รุ่น FXZ สามหกศูนย์ ปีห้าแปดนะคะ ตอนนี้ราคาตั้งไว้ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สามารถ ซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ค่ะ ก็ จบไปแล้วคันแรกนะคะ ISUZU DECA FXZ สามหกศูนย์ ปีห้าแปดนะคะ แสงหมดพอดี เดี๋ยวคันอื่นนะคะ ไว้คลิปต่อไปละกันเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ สนใจนะคะ อยากดูวิดีโอหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า แปด แปด ศูนย์ นะคะ ติดต่อคุณกฤษเลยนะคะ หรือจะเป็นเบอร์น้อยเองนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ เก้า สอง หก สอง นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย